นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปดูเรื่องราวดีๆนะครับของชาวบ้านที่จังหวัดสตูลบ้างดีกว่านะครับที่นั่นมีสวนจำปาดะอยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ทำผลผลิตของจำปาดะอย่างเดียวมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่พื้นที่ตำบล
การนำผลผลิตจากมะพร้าวนะครับมาทำเป็นเครื่องจักสานนะครับที่เขาเรียกว่าโคระมาห่อลูกจำปาดะอีกทีหนึ่งครับเพื่อใช้ในการป้องกันแมลงครับกลุ่มเกษตรกรที่ตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับรวมกลุ่มกันสานโคระเพื่อนำไปจำหน่ายจากเดิมใช้ทำกันภายในสวนแต่ปัจจุบันก็กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้ชาวบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากโคระเป็นที่ต้องการของตลาดด้านการเกษตรมีราคาขายอยู่ที่อันละ30
ค่ะ
บาทครับ
โคราเป็นเครื่องสานจากภูมิปัญญาชาวบ้านของภาคใต้ค่ะเขานำทางมะพร้าวมาสานให้มีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกนี้ที่เห็นนี้นะคะ
ครับ
จะนำไปใช้ห่อผลจำปาดะหรือขนุนป้องกันตัวหนอนแมลงวันทองที่มักจะมาเจาะผลไม้และส่งผลทำให้ผลผลิตเสียหายจนขายไม่ได้ราคานั่นเองค่ะ
ชาวสวนจะนำโคระไปห่อผลจำปาดะอ่อนที่มีอายุประมาณ1 เดือนนะครับเมื่อผลผลิตโตขึ้นโคระจะขยายใหญ่ตามขนาดของผลผลิตด้วยโดยไม่บีบรัดให้ผลผลิตเสียหายนอกจากจะช่วยให้ผลไม้มีสีสวยตามธรรมชาติและไม่มีตำหนิจากหนอนหรือว่าแมลงแล้วนะครับยังเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ทดแทนการใช้ถุงพลาสติกห่อผลผลิตซึ่งจะทำให้เกิดขยะอีกด้วยนะครับ
ที่นี่พื้นที่ตำบล วังประจัน
ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวแล้วก็ทำให้เขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำขึ้นมาด้วย
ราคาไม่แพงด้วยนะคะ 30 บาทเองสามารถกำจัดศัตรูพืชได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เราไปดูอีกหนึ่งข่าวดีกันบ้างค่ะเกิดขึ้นจากการรวม